Welcome to duty.
อ่านะครับก็มาสู่ part ที่สองแล้วนะครับ จาก part ที่แล้วที่เราวิ่ง สี่คูณร้อย หนีไฟมังกรมานะก็มาสู่ part ที่สองกัน
It feels strange to be back at Hogsmeade.
นะแล้วก็ทำการเปลี่ยนชุด กันหมดแล้วนะ
It's okay, Harry. Let's get to Honeydukes and find our way into Hogwarts.
โอเค ไปเลย อุ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ ไอ้แสบตกใจ
It's a caterwauling charm!
ใช่แม่งไปต่อ เอ้ยเอ้ยอะไรวะ ยิงก่อนแล้วรู้เจียยิงก่อนแล้วยิง แล้วเป้ามันบานนะมันจะยิงไม่โดนนะก็ต้อง แค่โกกันไว้ก่อน ก็ ยิงเกียนยิงเกียนยิงเกียน ยิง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 เกียนยิงเกียน ยิงยิงเกียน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 แตกยิงเกียนแตก เฮ้ยอะไรมึงอะไรมึงจะหลอยเหรอเนี่ยถ้าถ้าเรายิงอันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ตู้มนะจะเป็นโกโก้คันนะเฮ้ยทำเฮอร์ไมโอนี่เหรอสัตว์ฮะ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  ทำเฮอร์ไมโอนี่เหรอเฮอร์ไมโอนี่เหรอไอสัตว์ รู้ไหมมันกิ๊กกูนะมันกิ๊กกูนะ กิ๊กกูนะเว้ยมันกิ๊กกูนะ ในหนังนะไอเฮอร์ไมโอนี่นี่มันเป็นแฟนกับรอนนะถ้าใครดูตอนจบนะ แต่จริงๆแล้วมันกิ๊กผมนะ <laughs> พอ พูดไป เรื่อยอ่ะ
I had rather hoped we'd be able to sneak in and sneak out again.
ปล่อยมันนะ มันก็จะ อ่านะครับเราก็จะได้ท่าใหม่นะครับเป็นท่าอ่านว่าอะไรวะ Expelliarmus นะครับ มันคือท่าอะไรเหรอนี่นะฮะอ่ามาสาธิตกันเลยแล้วกัน นะครับ เราจะยิงมันไม่ได้นะครับถ้าเราเราต้องทำแบบนี้นะ Expelliarmus นะฮะโล่ก็จะหายไปนะก็ทำแบบ Stupefy ใส่มันต่อนะ Expelliarmus นะฮะก็ยิงต่อไปนะ หรือจะมีวิธีง่ายๆนะถ้ามันกางโล่มาแล้วก็ชนแม่งเลยนะ กางมาเด็กสัตว์ ชนแม่งเลย ชนแม่งเฮ้ยตายตายเหี้ยตายเฮ้ยพระเอกตายไม่ได้ พระเอกห้ามตาย เป็นไงเป็นไงบอกแล้วพระเอกห้ามตาย พระเอกห้ามตายเข้าใจไหมนี่ยิงแม่งพระเอกห้ามตายไอสัตว์ไอพวกเกียนไอพวกเกียนไอพวกเกียน มึงจะฆ่ากูเหรอรู้ไหมกูเป็นใครกูเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะมึง เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะมึงไอสัตว์ไอพวกเกียน จะมึงจะทำอะไรมึงทำอะไรนี่ยิงไข่แตก ทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับยิงตูดซ้ำแม่งเลยมา หมดแล้ว อ่า มามือนี่
We need to get to Honeydukes before they try to summon you-know-who.
จัดการ อ่ามันก็จะไล่คาถาส้นตีนอะไรมันนะปล่อยมันนะ ไปวิ่งต่อไป วิ่งต่อไปอ่า checkpoint แล้วนะครับอีกที่หนึ่ง
Honestly, Ron, now is not the time.
พอมาถึงตรงนี้นะฮะ มันก็ต้องมา เปิดประตูให้กูได้ ไอ้เหี้ยเหมือนคนพิการเลยแฮร์รี่เปิดประตูไม่เป็น
I'm worried about Hogwarts.
And it must be horrible with Snape as headmaster.
อะไร มึง บ่นไรรอน ตายหรอกมึงอะ เปิดสิ อ่านะเปิดแล้วเรียบร้อย
Look, over there.
กดแท็บ
Just before we got halfway down the street.
เพื่อดูอ่าอีนั่นมันซุ่มยิง
Harry,
อยู่ ฮะ
can you clear the way?
ก็ต้องหลบไปเป็น step นะฮะเป็น step ถ้าน้ำมันแรงนะถ้าโดนทีนึงก็ เจ็บเลยทีเดียว ต้องไปเป็น step ไปเป็น step ก็ต้องไปยืนอยู่ใต้บ้านมันนะแล้วก็ยิงขึ้นไปข้างบน กูจะวิ่งสี่คูณร้อยไปเลย โอ้โหเกือบตายเกือบตายยิงสี่คูณร้อยไปเลย อ่าเป็นไง มึงโดนมึงโดนกูแน่ ยิงเกียนแตกยิงเกียนแตกยิงเกียนแตกทำลายทำลายยิงยิงเกียนแตกยิงเกียนแตก เอายังยังไม่ตายเหรอ ถ้าเอ็กซ์เพริมัสนี่มันโจมตีไม่ได้นะมันจะทำให้ศัตรูเงิบไปชั่วขณะนะ ต้องใช้ Stupefy อย่างเดียวนะเป็นท่าโจมตีท่าเดียวที่เรามีอยู่ตอนนี้ อ่ะ เรียบร้อย Mission complete ขึ้นมาตรงนี้นะ จะบอกแล้วให้ตรงเนี้ยแม่งยิงกันโคตรมันอ่ะ วิ่งสุโค่ย ไป อ้าวผิดทางโถ อ้าวทางไหนวะลืม กดแท็บ อ๋อทางนี้ อ๋อเราต้องรอเราต้องรอ เอ้ยไม่เราต้องไปช่วยมันเออนั่นแหละ อ้าวรอนเฮียอ้าวรอนตายเหรอ เฮ้ยมึงทำอะไรรอนไอ้สัตว์ อ้าว เอาเหี้ยเอามึงจะลงไปนอนทำไมวะเมื่อกี้ อะไรมึงเนี่ย ฮะอะไรมึงเนี่ย นี่ระเบิดไปเป็นโกโก้คันไปเลย ยิงมันนะต้องยิงเกียนมันนะ ต้องยิงเกียนมันนะให้มันลุกขึ้นมาอ่านะใช้อีกทีโล่แตกแล้วก็ยิงแม่ง มันจะทำอะไรกูกูเป็นพระเอกบอกว่าเป็นพระเอกเป็นพระเอกเป็นพระเอกเว้ยเป็น ไหม fuck you guy กูเป็นพระเอกเป็นพระเอก พระเอก Stupefy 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 เฮ้ยโผล่มาเลยยิงเกมแตก นะครับเราก็ต้องใช้สูตรเดิมนะสูตรเกียนเกียนของเรานะเรายิงแม่งเลย อุ้ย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 มีชนคืนมีชนคืน มีชนคืน ตายซะตายไปซะ หมดแล้ว ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอบมา ต้องโผล่ไปเก็บทีละตัวนะเก็บอย่างไปอย่างมีสเต็ปนะไปอย่างชาญฉลาด นะ มันสมจริงหน่อย นี่ ไปอย่างชาญฉลาด อ่าหกแล้วก็โผล่มายิงใหม่นะโอ้แม่งเท่มาก มันยิงแล้วหก ยิงแล้วหกนะ ยิงแล้วกูแอบนะ ยิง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 แอบนะ แม่งโคตรเท่อะ ยิงและแอบ อืม เลือกมา
You best press on.
ยิง ติ้ว มาเราก็ต้องไปที่จุดเหี้ยนี่นะ
Just a cat.
อุ้ยโห ตกใจอืม อืม อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร ตกใจไหมเนี่ยฮะ
We've got to keep going.
มาก็ต้อง เราก็ checkpoint ไปอีกทีหนึ่ง โอเคนะตรงนี้ก็มันเหมือนกันจะโค้ยเลย ก็ต้องวิ่งสี่คูณร้อยมา แฮร์รี่สี่คูณร้อยนะก็มาแอบตรงนี้ มาเป็น จุด จุดสุดยอดนะตรงนี้ เราต้องยิงยิงไอ้เหี้ยที่มันมีท่าแรงๆก่อนนะ ไปอย่างชาญฉลาดนะอย่าไปอย่างโง่ๆนะ เราจะ เดี๋ยวเดี๋ยวปาร์คนี้จะไม่ตายเลย ไปอย่างชาญฉลาดเลยนะปาร์คเนี้ยอย่างเทพไปเลย นี่ เอ็กเอ็กซ์เพริมัสเป็นยังไง ลองโผล่มาแล้วก็ยิงแม่นเลย โผล่มายิงยิงยิง ยิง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 นะ ยิงยิงยิงนะ มาไปอย่างชาญฉลาดนะ ว้าอุ้ย อุ้ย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 มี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 แอบมีแอบ ชนไปชนสิชนสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆสิเฮีย โอ้รีบกลับไป ไหนรีบไปไหน
Before summoning
รีบกลับไปหาเมียเหรอฮะฮะมึงไม่ได้กลับหรอก ไม่ได้กลับไปหรอก อย่างนี้ต้องยิงเกียนแตกยิงเกียน ทำอะไรทำอะไร นี่กูมันแฮร์รี่พอตเตอร์นะมึง บอกไว้สิก่อน
Be good now. Put those wands down.
ไปไหนมึงวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ยิงแม่งซ้ำเลย
There are just too many places for Death Eaters to hide.
เป็นไงล่ะสามคนสู้แม่ ง เป็นสิบยังชนะ โหดสัตว์ เข้าไปในบ้านนะ มาแล้วก็เดินออกมา checkpoint checkpoint ไปอีกที่หนึ่ง
Do you think Hogwarts is safe?
I really hope so, but I just don't know.
ก็วิ่งไปตรงนู้นแม่งต้องระเบิดอีกแน่เลยตรงเนี้ย แน่ๆเลย แน่ๆ ตุ้ม อ่าไม่ตุ้มนะอ๋อ
This gate is locked.
อ่าเหมือนเดิม
You'll need to protect me while I try to unlock it.
เราก็ต้องช่วยเฮอร์ไมโอนี่เฮอร์ไมโอนี่โอเค ช่วยจากไอ้พวกเหี้ยนี่นะ นี่ยิงแม่งยิงยิง ยิงแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยมาทำไมเนี่ย ดำแม่งเลยมาทำไมยิงซ้ำ
I'm making some progress, but we're not there yet.
เฮ้ยต้องอ๋อ ไปยังชาญฉลาดนะต้องยิงไอ้นั่นก่อนนะ นั่นแม่งท่ามันแรง
Very nearly there now.
เข้าไปเข้าไป ไปยังชาญฉลาด เฮ้ย ยิงเพื่อนกูเหรอ เรียบร้อยนะหมดแล้วอ้าวอ๋อยังยัง โอเคหมดแล้วนะ อ๋อมีมีแหลกนี้หน่อย อ่าหมดแล้วนะ อ่าก็เดินเข้าไป
I think we're almost there.
checkpoint
Harry, they knew we'd come here. It could be another trap.
อุ้ยอะไรวะ โอ้โห ยิงเป็นปืนกลเลยนะมึงเนี่ย
Those masked Death Eaters are trouble.
อืม อืมอืมอืม Expelliarmus เอ้าอยู่ผิดตัวอะไรวะ Expelliarmus Stupefy Stupefy มานะแล้วก็ยิงมันนะแล้วก็ Stupefy มัน ถ้าทำอะไรไม่ได้แดก นี่
It's no use. We'll never get to Honeydukes.
This way, Harry. Take cover in the market hall.
เอ้าติดอะไรวะเนี่ย เอาไป อ่าเราก็ต้องมายิงไอ้เหี้ยพวกนี้ต่อนะ อืม ผมมาเด้ ผมมาเด้ผมมาเด้ ผมมาสิผมมาสิผมมาสิ
We've got way to go, Harry.
มา
Get the rest of them.
มา มา
Don't let them.
มามา อืม ชาชั่วขณะ เอ็กซ์มา มาโลแตกแล้วซูเปอร์ไฟต่อ เอาไปที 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 โอ้ยตายทีเถอะ อย่าให้ต้องเล่นแบบนี้นะจ๊ะ นี่แน่ แต่มันกลางโล่มาแล้วก็มีโล่นะ ดำแม่งเลย ควบสองกันเลยทีเดียว มา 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 โอ้นี่ double kill เลยเป็นไง อะไรมึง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  อะไรมึงเฮ้ยผู้คุมวิญญาณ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  ทำอะไรแม่งไม่ได้นะ อ่าครับก็เป็นพวกผู้คุมวิญญาณนะก็จะมาดู เอ้ย คาถาผู้พิทักษ์นะเอสเปสโต ปโทโนมอ่าผมดูหนังบ้างจนอินแล้วเนี่ย นี่ก็จะเป็น น้องของดับเบิลดอร์นะ อ่ามันก็จะพาเราเข้าไปในนี้ ก็ขี้เกียจดูแล้วนะก็จบไปกับภาคที่สองนะ โอเค เจอกันภาคหน้าครับสวัสดีครับ